เคยเฮ็ดรายได้สูงสุดไร่หนึ่งนี่จักบาทครับ
ไร่หนึ่งก็ประมาณ5-6 หมื่นนี่ล่ะจ้ะ
5-6 หมื่น
ค่ะ
ต่อรอบหรือจังไดครับ
ต่อรอบจ้ะคุ้มค่ะคุ้มแต่ว่าบ่เปลี่ยนใจจะปลูกมาเรื่อยๆ
ครับครับ เคล็ดลับเอาเฮ็ดให้เพิ่นงามให้เพิ่นหน่วยใหญ่มีหยังแหน่ครับ
ก็ฝุ่นล่ะค่ะ
ครับ
ใส่ฝุ่นขี้ไก่ขี้งัวเพิ่นมักแห้งฝุ่น
เพิ่นมาสวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ
เกษตรอิสานยุคใหม่มาแล้วครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งแปลงกล้วยหอมทองนะครับเด้อของพี่ณัฐมนต์ปางสุข
จ้า
พิกัดบ้านหน้าอุดมตำบลโนนสมบูรณ์อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี นะครับ เป็นตะวันซ่อนแห้ง นะครับเจ้าของแปลงสวัสดีครับเอ้ยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม กล้วยหอมทอง แปลงนี้อายุจักปีครับนี่
แปลงนี่ปลูกมาได้3 ปีแล้วจ้ะ
3 ปีป่ะครับ
แม่น
โอ้ผมว่ามัน2 ปี3 ปีนี่คือปลูกเทื่อเดียว
ปลูกเทื่อเดียวค่ะ
ครับเฮ็ดจังไดเพิ่นคืออยู่ได้ดนแท้ครับ
ก็นี่เลยค่ะหนอมันขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ
ครับ นอขึ้นมาเรื่อยๆ
จ้า
เขาก็เอาไอ้รุ่น1รุ่น2รุ่น 3ตัวนี้เป็นรุ่นไหนก็ครับ
แม่นค่ะ รุ่น3จ้ะ
รุ่นที่3แล้ว
ค่ะ
โอ้เอาปกติผมละเข้าใจว่าเขาจะเอาไว้แค่รุ่นเดียว
บ่จ้ะแล้วแต่เฮา
ครับ
แต่ว่าไว้หลายรุ่นมันก็อายุมันก็ได้ตัดไวกว่าเฮาปลูกตอแรกจ้ะ4 เดือนมันถอกปี
ผมว่าครับ
แม่น
รุ่นแรกนี่จักเดือนครับได้ขาย
รุ่นแรกนี่9 เดือน8-9 เดือนได้ขาย
รุ่นแรก9 เดือน
จ้ะ
รุ่นที่2เนี่ยครับ
รุ่นที่2 4-5 เดือนก็ได้ขายแล้ว
4-5 เดือน
ค่ะ
รุ่นที่3ก็4-5 เดือน
แม่น
ว่ารุ่นที่4สิบ่3 เดือนบ่ <laughs>
<laughs>
เอา ปลูกทั้งหมดพื้นที่หลายปานใดครับบางนี้ แปลงนี่
แปลงนี่ไร่หนึ่งจ้ะ
1 ไร่
ค่ะ
ระยะห่างหลายปานใดครับ
ระยะห่างเม็ด หนึ่งจะปลูกคู่
ปลูกคู่
ค่ะ
ว่าไว้ง่ายระหว่าง สองต้นนี่สิห่างกันเมตรหนึ่ง
แมน
บานนี้ทั้งคางนี่เลยครับ
ทั้งข้างสองค่ะ
โอ้2 คูณ 1
แมนตอนนี้มัน3 ปีแล้วมันก็เลยบ่ได้อยู่เก่าปานใด
ครับบ่ได้เป็นแถวแต่ว่าบานนี้ระหว่างแถวนี้กับแถวนั้นนี่เลย
ค่ะ ค่ะ ใช่
3 เมตรบ่ครับ
3จ้ะ3
โอ้สรุปก็คือปลูกระยะ1 2 3ครับปลูกระยะ1
ค่ะ
2 3ตามตำรานะครับพี่น้องนี่ต้นระหว่างต้นมองนี้1 เมตรนะครับระหว่างเขาเอื้อนนี่
ค่ะ
แถวนี้เนาะแม่เนาะ
จ้า
2 เมตร
ค่ะ
บานนี้แถวนี้กับแถวพุ่นนะครับสิห่างกัน3 เมตร เขาเอื้อนว่าระยะ1 2 3ครับเอา ประสบการณ์การปลูกกล้วยจักปีละครับ
3 ปีจ้ะ
3 ปีนี่บ่ครับ
ค่ะ
เอาขออนุญาตถามนิดนึงครับเอ้ย ผมเห็นผลผลิตดีแห้งนะครับตั้งแต่เฮาปลูกที่แรกนี่เฮาเตรียมดินยังไงเนี่ยครับ
เฮาก็ ตีดินค่ะ ตีดินให้มันละเอียดแล้วก็ขุดหลุม ใส่ฝุ่นใส่อันนี้ค่ะ เตรียมดินไว้ เตรียมดินเตรียมระบบน้ำเฮานี่แหละค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไถพวน
ไถพรวนตี
บ้านนี้ต้องยกล่องบ่ครับ
บ่ค่ะ
บ่ได้ยกล่องเลย
แม่น
ปุ๋ยขี้ไก่ขี้เกยได้ห้องอยู่บ่ครับ
ห้องจ้ะ
โอ้ห้องขี้ไก่
ห้องขี้ไก่แล้วแต่เฮามีขี้งัวเฮาก็ใส่ขี้ไก่เฮาบ่มีเฮาใส่ขี้งัวก็ได้
ครับ โอ้
คือเพิ่นนี่มักแห้งฝุ่น
ไร่หนึ่งไร่นี่เอื้อยใส่หลายปานใดครับ จักสอบครับ ตอนแรก
ตอนแรกก็ใส่บ่หลายดอกจ้ะแต่ว่าคันแม่นอยากให้มันได้ผลผลิตเขาว่าพู้นแล้วต้นละสอบพู้นแล้วหน่วยมันสิได้ใหญ่แม่น
ต้นละสอบ 1 ไร่นี่เอื้อยปลูกได้จักต้นครับ
1 ไร่นี่ได้400ต้นจ้ะ
400ต้นพอดี
ค่ะ
ครับผม400ต้นนี่ห้องขี้ไก่จักสอบก็ครับรอบแรก
มันบ่ได้เป็นสอบจ้ะซื้อมาเป็นตัน
โอ้เป็นตัน
ค่ะ
จักตันครับ
บ่ถึงตันดอกจ้ะ
บ่ถึงตัน
แม่น
ประมาณครึ่งตัน
ค่ะ
ก็คือเอามาลงเฮาก็ไถกบใส่เลย
บ่ใช้กบก็ได้ค่ะคือห้องใส่ ในหลุมต้นมันเลย
โอ้ห้องใส่ในหลุม
แม่น
ครับผม
คือมันได้เดือน2
โอ้
เดือนเฮาจังอันนี้ค่ะเฮาจังใส่
นอพันธุ์เวลาปลูกนี่ขุดหลุมเลิกบ่ครับ
บ่ค่ะบ่เลิก
บ่เลิกประมาณเพียงไหนเอ่ย
ก็ให้กบเหงามันค่ะ
กบเงา
แม่น
30 เส้นได้บ่ครับ
ประมาณนั้นค่ะ
แสดงว่าขุดลงไปแค่ 2-3 เทื่อ
แม่น <laughs> บ่ต้องเลิกค่ะ
โอ้บ่ต้องเลิกฮอด 50เส้น ครับก็เอาต้นลงปกติ
ค่ะ
เอาใส่เอาว่างใส่กับขี้ไก่เลยบ่ครับ
แม่น
เนี่ยนอเพิ่นสิบ่เปื่อยบ่ครับ
บ่เปื่อยได้อล่ะค่ะเขาว่ามันเปื่อยก็แม่ปลูกคือบ่เปื่อยพุ่นล่ะ
โอ
แม่น้
ครับ สายน้ำเอื้อยนี่เขาเอื้อนเป็นสายหยังครับนี่น้ำพุ่ง
สายน้ำพุ่ง
น้ำพุ่ง
ค่ะ
น้ำพุ่งนี่เฮาสิว่างก่อนปลูกหรือปลูกแล้วจังว่างครับ
ปลูกแล้วจังว่างค่ะ
ปลูกแล้วจังว่าง
แม่น
ก็คือเฮากะระยะก็คือห่างกันเมตรหนึ่ง เฮาปลูกแล้วเฮาก็เอาสายนี่มาว่าง
ค่ะ
โอ้ ครับ ร่องก็บ่ต้องยก
บ่ค่ะ
ฟังว่านี่คือง่ายเถอะเนาะ
ง่ายง่าย <laughs> เฮ็ดตามเจ้าของ
<laughs> ครับปลูกไปได้โดนซ้ำใดเพิ่นเริ่มติดครับ
ประมาณอาทิตย์2 อาทิตย์ก็ติดแล้วค่ะ
อาทิตย์2 อาทิตย์ก็ติด
แม่น
สังเกตยังไดยังหัวเพิ่นติด
เพราะว่าเฮาสิเฉือนตรงนี้มันสิเกิดขึ้นค่ะ
ครับ
เวลาเฮาปลูกได้ประมาณ15มื้อเฮาก็มาตัดออกให้มันเหลือคืบหนึ่งค่ะ มันก็สิ แทงขึ้นมาแทงยอดขึ้นมานี่ล่ะค่ะเพราะว่ามันติด
นอที่แรกตอนเอามาปลูกนี่คือว่าบ่มีใบเลย
บ่ค่ะ
มีแต่นอ
ค่ะ
ครับหลังจากเอาลงหลุมแล้ว15 มื้อเพิ่นเริ่มแท่งใบออก
แม่น
แสดงว่าเพิ่นติดแล้ว
ค่ะ
ครับบาดนี้เฮาเริ่มใส่ปุ๋ยอย่างไรครับ
เริ่มใส่ปุ๋ยเดือนหนึ่งค่ะเริ่มใส่
ครบ1 เดือน
ค่ะครบ1 เดือนใส่เลย
ใส่เลย สมมติว่าปลูกวันที่1เดือนนี่วันที่1เดือนหน้าเฮาใส่เลย
แม่นค่ะ
ครับใส่สูตรหยังครับที่แรก
ใส่สูตรเสมอจ้ะสูตร15 15
15 15 15ใส่ต้นหนึ่งใส่หลายปานใดครับจักซ้อน
ค่ะ ตัวหนึ่งก็ประมาณ บ่พอกำหรอกค่ะอย่าสึ่งใส่หลาย
ครับ
เพราะว่ามันอ่อนต้นมันยังอ่อนอยู่
ซ้ อนโต๊ะหนึ่งบ่
ประมาณซ้อนค่ะประมาณนั้น
ซ้อนหนึ่ง
ค่ะ
ครับ ห้อยรอบๆบ่ครับหรือใส่เหงาเลย
ห้อยรอบๆค่ะ
โอ้ห้อยรอบๆครับที่แรกเริ่มปลูกที่แรกน้ำนี่ฮดซุมื้อบ่ครับเอ้ย
แม่น กะบ่ค่ะเว้นมือมือเว้นมือค่ะ
มือเว้นมือ
ค่ะ
ครับ หลังจากใส่ปุ๋ยรอบแรกเดือนที่หนึ่งบานไปใส่เทือที่สองเทือที่สามไปใส่ตอนไหนครับ
เทื่อที่สองเทื่อที่สามคือเฮาใส่หน่อยเฮากับอาทิตย์หนึ่งเฮาก็ใส่เทื่อหนึ่งจ้ะเฮาบ่ได้ใส่หลายนะคะ
โอ้
แม่น
ใส่อาทิตย์ละเทือ
แม่นแต่บ่ใส่หลายจังเทื่อก็ บ่พอคู่ครึ่งคู่
เครื่องคู่นี่หมายถึงเมดแปลงนี่บ่
แม่น
เมดหนึ่งไร่นี่ละ
จ้าแรกๆเดือนหนึ่งสองเดือนเฮาจะใส่หลายค่ะ
ครับแต่ว่าใส่ทุกอาทิตย์
จ้ะ แม่น
สูตรเก่าบ่ครับ
สูตรเก่าสูตรเสมอ
สูตรเสมอ
ค่ะ
15 15 15 16 16 16แล้วแต่เนื่อยเนาะ
ค่ะ แล้วแต่
ครับผมเอา ใส่ปุ๋ยสูตรนี่ไปจักเดือนครับ
ประมาณ4 เดือนค่ะเริ่มเปลี่ยนสูตร
4 เดือน
ค่ะ
เดือนที่หาเปลี่ยนสูตร
ค่ะ
เปลี่ยนเป็นสูตรไหนครับเอ่ย
8 24 24ค่ะ
8 24 24
ค่ะ
เป็นหยังคือไปใส่สูตรนั่นครับ
ใส่เอาปีมันค่ะ
ใส่เอาปี
ค่ะเพราะว่าปุ๋ยปีใส่เอาปีมันให้ปีมันใหญ่ให้ มันได้อันนี้หวีหลายจ้ะเขาว่า
ครับ บำรุง ปีซึ่งปีนี่เพิ่นสิกลายเป็นผล
ค่ะ
เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ก็เลยใส่8 24 24ครับบาน8
ค่ะ
24 24ช่วงนั้นเอาเพิ่นอายุ5 เดือนเอื้อยใส่หลายปานใด
อายุ5 เดือน
ครับต้นหนึ่งใส่จักซ้อน
ต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งก็ใส่หลายเติบอยู่ค่ะ
ครับ
ช่วงนั้น
2 กำมือบ่ครับ
ประมาณค่ะ
โอ้ประมาณ2 กำมือ
ค่ะ
ห้อยรอบๆเลย
แม่นห้องรอบๆ
ครับใส่สูตรนั้นไปจักเดือนครับ
ใส่สูตรนั่นไปจนเพิ่นออกหน่วยได้น้อยๆถอกปีจนเฮาอันนี้ล่ะค่ะเฮาก็มาเปลี่ยนเป็นสูตรแป้ง
ครับ โอ้
สูตร0060ค่ะ
8 24 24นี่เราต้องใส่ทุกอาทิตย์บ่ครับ
ปุ๋ยแป้ง ก็ใส่ทุกอาทิตย์ก็จะใส่อย่าใส่หลายนะคะใส่อันนี้มันซื่อๆ
ครับ
ค่ะ
อ๋อพอเริ่มเห็นหน่วยออกมาซ้ำนิ้วมือ
ค่ะ
ก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสูตร0060
ค่ะ ค่ะ
โอ้0060นี่ก็ต้องใส่ทุกอาทิตย์บ่ครับเอ้ย
ก็บ่ทุกอาทิตย์ดอกค่ะ
ครับใส่จักเทื่อครับ
ประมาณ เดือนละ2 เทื่อ
15 มื้อใส่เทื่อนึง
ค่ะ
ไปเศร้าใส่ตอนไหนครับ
ไปเซาใส่ตอนใด
ครับ
ก็เฮาก็ใส่ไปตัวใดมันยังน้อยเฮาก็ใส่ไปเรื่อยๆนะคะ
ครับ
ตัวใดมันเป็นแป้งมันหนักแล้วเฮาก็บ่ต้องใส่ค่ะ
โอ้เอานี่บ่เฮาสิใส่สูตรอันนั้นเอื้อยนี่บ่
แม่น
ถ้าเป็นหน่วยซ้ำนี่เฮาเปลี่ยนเป็น0060เลย
ค่ะ
โอ้นี่นะครับพี่น้องนี่สังเกตเป็นหน่วยสี่เกิงเดิงกลางดังนี่ครับก็เปลี่ยนมาเป็นสูตร 60 เพื่อไปเพิ่มแป้งเพิ่มน้ำตาลให้กับหน่วย
ค่ะ
แล้วก็เฮ็ดให้หน่วยเพิ่นใหญ่เหนื่อยเนาะ
ค่ะ จ้า
ครับ ครบ9 เดือนบ่ครับตัด
แม่นเริ่มแรกนี่9 เดือนค่ะ
ครับ รอบแรก
รอบแรก
ผมสังเกตเบิ่งของเอื้อยคือบ่มีการห่อการหยังเลย
ก็แล้วแต่ค่ะ นี่บ่ห่อค่ะ
ครับ
เฮาบ่ได้ส่งในห้างในหยังเนาะค่ะ
โอ
มันก็บ่มีแมงปานใด
้ แต่ว่าก็เบิ่งผิวเพิ่นก็สวยเลยเนาะ
ค่ะ
นี่ ผิวก็ได้อยู่เด้ครับพี่น้อง
เพราะว่าแม่เคยห่อแล้วมันร้อนหม้องนี้มันสิเฮ็ดให้มันเหลืองมันเน่า
ครับ
คันหน้าร้อน ก็เลยบ่ห่อเพิ่น
ปล่อยธรรมชาติเลย
แม่นคันห่อก็สิงามอยู่แต่ว่าลางอันมันก็บ่งามจั่งซี้นะมัน
ครับ อันกอหนึ่งนี่ครับถ้าสิเอาไว้จักต้น
ต้นเดียวค่ะ
โอ้ไว้ต้นเดียว
แม่น
ต้นเดียวโคโลเลย
จ้า
คือบ่เอาไว้จักสองต้นสามต้นจังสิได้
มันเปลืองปุ๋ย
เครือหลาย
<laughs> มันเปลืองปุ๋ย
เคยทดลองบ่ครับ
เคยจ้ะ
มันหน่วยใหญ่บ่ครับ
บ่
โอ้บ่ครับ
แม่น
สิแย่งอาหารกัน
แย่งอาหารกัน
โอ้ดีที่สุดก็คือเอาไว้ต้นเดียว
ค่ะ
ครับผม
แต่ว่าผู้ใดต้นทุนหลายก็เอาไว้ก็ได้
บานซุ่มนั่น ครับ ไผเงินซื้อปุ๋ยหลาย
<laughs> แม่น
<laughs> แต่ว่าดีที่สุดเอาไว้ต้นเดียวเด้อครับเพิ่นว่าไว้ต้นเดียวสิบ่แย่งปุ๋ยกันแล้วก็สิหน่วยใหญ่นะครับ
ค่ะ
บานซุ่มนั่นเท่ากับปาดทิ่มเรื่อยๆบ่ครับ
แม่นค่ะ
ขุดได้บ่ครับเอ้ย
บ่จ้ะ
ขุดบ่ทันได้
ขุดบ่ทันได้นอกจากสิเอาเครือมันออกก่อน
โอ้นี่คือสมมุติว่าเอาผมอยากได้หนอต้นนี้ผมก็ต้องทาให้ตัดหน่วยก่อน
แม่นค่ะ
ครับ ตัดหน่วยแล้วเขาจังสิขุดอันขุดหนอเพิ่นได้
ค่ะ
หนอบานตะนี่หนอนี่ได้ขายบ่ครับ
ได้ขายค่ะ
หนอก็ได้ขายอีก
ค่ะ
โอ้ เอาที่แรกเอื้อยลงทุนหลายปานใดครับ1 ไร่400หน่อ
ลงทุนเงินบ่คะ
ครับ
ลงทุนเงินประมาณ5-6,000นี่แหละค่ะ ประมาณ
5-6 พัน
ค่ะ
ซื้อหนอน้ำข้าเจ้า
ซื้อหน่อนำเขาเจ้ามาก่อน บัดนี้พอแต่เราปลูกแล้วเราบ่ต้องไปซื้อนำไผของเราเอง
แสดงว่าลงทุนเทื่อเดียวป่ะครับนี่
ค่ะ ลงทุนเทื่อเดียว
ลงทุนเทื่อเดียวตั้งแต่3
ลงทุนซื้อหน่อ
ปีที่แล้ว
<laughs> แม่นจ้ะ
หลังจากนั้นบ่ได้ซื้ออีกเลย
บ่ค่ะ
มีแต่ขายหนอ
มีแต่ขาย มีแต่เขามาเอาไปปลูก
ครับ ตอนสิปลูกที่แรกคิดอยู่บ่ว่าสิไปเอาปลูกแล้วไปขายไสครับ
ก็ลองปลูกเบิ่งก่อนจ้ะบ่ทันคิดว่าสิเอาไปขายไส
ครับบัดหน่วยเพิ่นออกแล้วปีแรกเลยไปขายไสครับเอา
เอาให้ตลาดค่ะ ตลาดเจริญศรีไปหาแม่ค้าไปถามแม่ค้าเลย
ขับรถไปฮอดพุ่นเลย
แม่น
เลยไปถามเขาว่างได
ก็ไปถามว่า เอากล้วยหอมทองบ่แม่น
ครับ เขาเจ้าว่างไดครับบัดนี้
เขาเจ้าก็บ่อันนี้ได้ล่ะค่ะ เขาก็ว่าเอา มีหลายปานใดเขาว่า
ว่าครับ
แม่น
โอ้เขาบ่ทันเห็นผลผลิตซ้ำ
บ่ค่ะ
เขาไปถามซื่อๆบ่มีกล้วยไป
แม่น
เขาว่าเอา
แม่น
ครับบาดนี้กลับมาแล้วดีใจเลย
ดีใจเลยหาตลาดได้
ครับนั่งยิ้มเปื่อยๆมาตั้งแต่อุบล
ค่ะ แม่น
<laughs> บานรุ่นแรกจำได้ว่ารุ่นแรกที่ตัดขายตอนนั้นออกไปจักร้อยโลครับ
รุ่นนั้นตะกี้ปลูก2 ไร่เนาะค่ะมันออก ปลูกพร้อมกันนะจ๊ะ
ครับ
มันก็ จะก็เป็นตันจ้ะ
โอ้เป็นตันพุ่นบ่ครับ
แม่น
เขาให้โลละจักบาทครับ
ตะกี้โลละ13 บาท
แต่กี้
แต่ปีแรก
ครับ
ค่ะ
ซุมื้อนี่นะครับ
คู่มือนี้โล28ถึง30แล้วจ้ะ
28 ถึง 30ถือว่าราคาดีป่ะครับ
ค่ะ ดีคัก
โอ้ ราคาดีแฮงเลยเนาะ
ค่ะ
28 ถึง 30บ่หลุดนี่
แม่น
ครับ เอา กล้วยหอมเพิ่นมีปัญหาหยังเนี่ยครับ
มีปัญหาเชื้อราจ้ะเชื้อรากับลมนี่แหละจ้ะ พายุ ปัญหากับบ่หลายจ้ะแค่เอาราให้อยู่
ครับ เอาล่าให้อยู่เพิ่นสิเข้าช่วงใดครับ
แม่น ช่วงหน้าฝนฝนตกดูนี่แหละค่ะ
โอ้หน้าแล้งหน้าหนาวก็บ่เป็น
หน้าหนาวก็เป็นอยู่จ้ะ
ครับ
แม่น
เฮาจัดการจังไดครับบัดนี้
ยาฆ่าเชื้อราแล้วค่ะเอามาพ่นใส่ใบที่มันนี่เฮาเริ่มดูแลเพิ่นตั้งแต่เพิ่นได้2 เดือน
โอ้ต้นน้อยๆนี่บ่ครับ
ฉีด แม่น
เนี่ยบัดซุมต้นใหญ่ๆสิต้องพ่นบ่ครับ
บ่จ้ะ
โอ้บ่ต้องพ่นเลย
แม่นเพราะว่าเราสิได้เก็บผลผลิตเราบ่ได้พ่น
อ๋อ ก็คือมาดูแลเอา
ช่วง2-3 เดือน
สมมติว่าผมสิเอาต้นนี้ไว้รุ่นต่อไป
ค่ะ
ผมก็พ่นได้ต้นนี้
ค่ะ
นอที่เฮาบ่เอาเฮาก็บ่ต้องพ่น
แม่น
โอ
แต่ถ้าเราป้ลูกนี่แหละจ้ะคือเราจะเฮาคูนเหงามันแล้วคือต้นนี้เราตัดออกไปแล้ว ให้ต้นนี้มาขึ้นเราจังมาพ่นสิฆ่าเชื้อรามันจ้ะ
ครับ
แม่น
เงาเพิ่นนี่จำเป็นบ่ครับว่าต้องกบต้องพูน
ค่ะจำเป็นค่ะ
มันเป็นหยังครับเอ้ย
เพราะว่าเราจงไว้ บ่แม่นตอแหลกเนาะจ้ะมันหลายเราย้านมันโคนจังซี้เราย้านมันอันนี้เราก็ต้องกบเข้ามาให้มันอันนี้
โอ้เพิ่มความแข็งแรง
แม่นเพิ่มความแข็งแรง
ให้ต้นเพิ่น
ค่ะ
คือจังซี่นี่เนาะครับเนาะ
จ้ะ
เฮาก็เอาดินมาโอบไว้
ค่ะ
ครับ ให้ต้นเพิ่นแข็งแรง บาดนี้ปัญหาเรื่องลม แก้ไขอย่างไรครับ
คือมันแก้ไขบ่ได้ดอก <laughs> คันมันบ่ถอกปีละค้ำไว้จังซี่มันก็คันค้ำไว้จังซี่มันก็อยู่นอกจากช่วงตั้งท้องเราบ่ได้ค้ำมันล่มมามันก็หัก
อ๋อแต่ถ้าได้ค้ำปุ๊บนี่บ่มีลม
บ่ค่ะ
ครับเพิ่นสิล่มก็คือต้นใดเฮาบ่ทันค้ำ
แม่น
ต้นใดที่บ่ทันแทงปี
ค่ะ
โอ้เอาแสดงว่าแก้ได้อยู่บ่ยากเนื่อยเนาะเรื่องนี่
แม่นแม่น
ครับนี่คือจังซี่นี่จังใดก็บ่ลง ค้ำแค่อันใส่ไม้ไผ่อันเดียว
ไม้ไผ่แต่ใส่มา3 ปีแล้วจ้ะนี่
บ่ครับ
<laughs> แม่น
ตั้งแต่เริ่มปลูกที่แรกพุ่น
แม่น
โอ้ฟางสองเส้นซ้ำนี่อยู่เลยเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องใส่3เสา4เสามาค้ำกัน นี่อยู่เลยนี่ครับ เอาเลยครับ เคยเฮ็ดไร่ได้สูงสุดไร่หนึ่งนี่จักบาทครับ
ไร่หนึ่งก็ประมาณ5-6 หมื่นนี่ล่ะจ้ะ
5-6 หมื่น
ค่ะ
ต่อรอบหรือจังไดครับ
ต่อรอบจ้ะ ไร่หนึ่ง400 ต้น
โอ้
ค่ะ
1 ไร่400 ต้น
แม่น
ครับ ปีหนึ่งนี่สิมีรายได้เฉลี่ยอยู่ประมาณ
5-6 หมื่นจ้ะ
5,000 ถึง 60,000 บาท
ค่ะ
อันนี้หักค่าปุ๋ยแล้วบ่ครับ
หักค่าปุ๋ยก็บ่หลายจ้ะ
ครับ
บ่ถึงครึ่ง
โอ้ค่าปุ๋ยประมาณ10,000
ค่ะประมาณนั้น
ก็สิเหลือหลายเติบเป็นเนาะเอื้อยเนาะ
จ้ะ
อ้ายเอื้อยคิดว่าเป็นจังไดคุ้มค่าบ่ครับครับ
คุ้มค่ะคุ้ม แต่ว่าบ่เปลี่ยนใจจะปลูกมาเรื่อยๆ
บ่ครับ
ค่ะ ว่าสิปลูกเพิ่มก็ต้องตัดกกยางออกก่อนนะจ๊ะ
ครับ
ค่ะ
มีโครงการสิปลูกเพิ่ม
แม่น
โอ้แสดงว่ามาถือทางแล้วเด้อนี่เด้อ <laughs> เคล็ดลับเอาเฮ็ดให้เพิ่นงามให้เพิ่นหน่วยใหญ่มีหยังแหน่ครับ
ก็ฝุ่นล่ะค่ะ
ครับ
ใส่ฝุ่นขี้ไก่ขี้งัวเพิ่นมักแห้งฝุ่น
เพิ่นมักขี่ไก่ขี่งัว
ค่ะ
ใส่เสริมให้เพิ่น
ค่ะ
ครับตั้งแต่เอื้อยปลูกมานี่3 ปีนี่เอื้อยใส่จักเทื่อครับ
ใส่ สองเทื่อจ้ะ
แค่นั้น
ค่ะ
3 ปีนี่บ่ครับ
ใส่สองเทื่อแม่นบ่ ปีละคือเฮา ปลูก400ต้นเฮาใส่ปีละสองเทื่อ
โอ
แม่นช่วงได้2
้
เดือนแล้วก็ช่วงสิออกปีเฮาก็ใส่ให้อีก
ครับ
แต่ว่าคันเฮาใส่หลายก็ใส่เทื่อเดียว
ถ้าเฮาใส่บ่หลายเฮาก็ใส่2 เทื่อ
แม่น
อันนี้ก็คือตอนเพิ่นต้นเพิ่นได้2 เดือนเอ้ยก็มาใส่
แม่น
จักสอบครับตอนนั้น
ประมาณอันนี้ไร่หนึ่งก็ประมาณ100สอบหรือ50สอบก็แล้วแต่เฮาจ้ะ
โอ้ก็บ่ถือว่าหลายเลยเนาะ
แม่น
100 สอบสอบละ25 บาท
ค่ะ
2,500
ประมาณนั้น
ครับอ๋อก็บ่หลายเด้อครับพี่น้องเด้อการลงทุนก็ถือว่าบ่หลายที่สำคัญนี่แหละผมมักเอื้อยเพิ่นว่า ลงทุนเทื่อเดียวเหนื่อยเนาะ
จ้า
ลงทุนเทื่อเดียวซื้อนอเทื่อเดียวนะครับบานนี้ก็ขายไปเรื่อยๆนอก็ได้ขาย นะครับนอก็ได้ขายอันหน่วยก็ได้ขาย ปีเพิ่นได้ขายบ่ครับ
บ่จ้ะ
คนบ้านเฮาบ่กิน
มันกินได้บ่เขาว่ามันขมเฮาบ่ทันเคยกิน
โอ้
<laughs>
ครับใบเพิ่นเอื้อยเอาการตัดแต่ง การแต่งใบต้นหนึ่งเขาเสียไว้จักใบครับ
ช่วงมันถอกหน่วยเฮาเอาไว้5ใบ6ใบจ้ะ5ใบ6ใบ
5 ใบ 6 ใบ
ค่ะ
ประมาณนั้น
ประมาณนั้น
เฮาก็ตัดใบล่างออก
จ้า
ครับแต่ว่าช่วงที่1 2 3 4 5 เดือนแรกนี่ได้ไว้จักใบครับ
ใบหลายเท่านั้นยังดีค่ะ
โอ้ว่าครับ
แม่น
โอ้แสดงว่าช่วง5 เดือนแรกนี่เฮาบ่ต้องตัดเลย
ค่ะ
พอเพิ่นเริ่มแท่งปีเฮา
เริ่มแทงปีเริ่มออกหน่วยมาให้เฮาเห็นจ้ะเฮาก็ตัดให้มันบำรุงหน่วยมันจ้ะไปเลี้ยงหน่วยเพิ่นตัดใบเพิ่นออก
ครับ โอ้ค่าสั้นปุ๋ยหรือว่าสารอาหารมันก็สิไปเลี้ยงใบ
ค่ะ
ครับ เอานี่เคล็ดลับเด้อครับพี่น้องเด้อน้ำที่มาหดนี่เป็นน้ำหยังครับ
ช่วงนี้ก็น้ำฝนค่ะแต่ว่าลงโซลาร์เซลล์ค่ะช่วงหน้าแล้งก็ใช้น้ำโซลาร์เซลล์
ครับน้ำแรงก็ใส่บาดาล
ค่ะ ค่ะ
ช่วงปลูกใหม่ๆเขาต้องหดซุมื้ออยู่บ่ครับ
ก็บ่คู่มื้อดอกจ้ะ เว้นมื้อหดลางเทื่อก็สองมื้อหดเทื่อแต่ว่าอย่าให้มันแห้งแห้งค่ะ
ครับสังเกตเบิ่งดินเอา
จ้า
โอ้ ง่ายเหนื่อยเนาะ
ก็ง่ายอยู่ค่ะ
ครับ สรุปเอาปลูกกล้วยกับปลูกมันสำปะหลังอิหยังง่ายกว่ากันครับ
กะตีราคามันสำปะหลังกับกล้วยเลยค่ะไร่หนึ่งได้พอ5-6 หมื่นบ่ <laughs> กล้วยมันได้แต่มันสำปะหลังมันบ่ได้
โอ้ โอ้ชัดเจนเลยนี่เหนื่อยเนาะ
ค่ะจ้า
มันสำปะหลังได้ไร่ละ 8,000
บางเทื่อก็บ่ถึง
โอ้เขาท่าได้เลยเนาะ
ค่ะ
มาคิดเบิ่งดีๆนี่ผมว่า โอ้มันมีเหตุผลเด้ครับพี่น้องนี่เอาเอ้ยบ่ย่านตลาดตันบ่บาดนี้ครับ
จ้า บ่จ้ะ
ครับเฮ็ดจังไดหาคนปลูกหลายๆเอาหาจังไดไปซื้อแม่ค้าเขาว่ามันหลายโพดสิเฮ็ดจังได
ก็แม่นสิราคาบ่แพงมันก็พอขายนะจ้ะ
ครับ
เพิ่นก็เอาคือเก่า
โลละ28 บาทนะครับ1ไร่ทำเงิน5-6 หมื่นต่อปีเหนื่อยเนาะ
ค่ะ จ้า
ปลูกจัก10 ไร่ดีบ่แนวนี้ครับ
สิเป็นหยังขันเพี้ยนได้
<laughs> 10 ไร่5-6 แสน
<laughs> แต่เฮาปลูกแรกๆเฮาก็อย่าลงหลายค่ะการความผิดพลาดของเฮานำ
เออหาความรู้กันเลยเนาะ
จ้า
ครับ เพื่อเกิดว่าพายุเข้านี่เพิ่นล่มเมิดนี่เอา
แม่น
ข้าฮู้ว่าจั่งซี้เฮาคือบ่ค้ำตั้งแต่เดือนที่4ที่5ครับเอ้า
มันบ่ทันออกปีเฮาค้ำติเวลาเฮาสิค้ำแนวใด
โอ้คือเวลาเฮาค้ำเฮาต้องเบิ่งอันปีเพิ่น
ปีแม่นว่าสิเนิ่งไปทางใด
คือเบิ่งเครือเพิ่นมาจั่งซี้
ค่ะ
เพิ่นซี้มาทางนี้เฮาก็ต้องค้ำใส่
จ้าคือเพิ่นเอนลงมาทางผีเฮาต้องค้ำทางผีดึงเพิ่นขึ้น
อ๋อเพิ่นสิเอาไม้ไปแมะใส่หันเด้อครับพี่น้องมองอันสามเหลี่ยมเนาะเอ้ยเนาะ
ค่ะ จ้า
สามเหลี่ยมระหว่างปีกับใบบนสุด
ค่ะ
ครับเพิ่นสิเอาไปแมะใส่หันเพิ่นก็สิเอาฟางมัดใส่กับอันเครือกล้วย
จ้า
นะครับนี่เป็นเหตุผลที่ว่าเป็นออกจังค่ำ
ค่ะ
ประมาณนี้เนาะเอ้ยเนาะ
แม่น
เอาสุดยอดเลยครับปัญหาก็ถือว่าบ่ใหญ่โตผมว่าก็อาจสิดีกว่าปลูกผลไม้หลายชนิดฉีดยาหลายกว่านี้
แม่นค่ะ
เนาะเอ้ยเนาะ
จ้า
ครับสิได้ฉีดได้ยาล่าละ
แม่น
เป็นเพิ่นเป็นมาลงมาแรงนอนกอหยังสิเป็นบ่ครับ
บ่ได้ล่ะจ้ะ
ตายไพ่
ตายไผ่ก็บ่เป็น
บ่เป็น
ค่ะ
เป็นอย่างเดียวเชื้อรา
ค่ะ
ครับแต่ว่าเฮาก็สิฉีดเฉพาะ ระมัดระวังหน้าฝน
ค่ะ
ครับแล้วก็ฉีดเฉพาะต้นน้อย
จ้า
ถ้าต้นใหญ่ถ้าเพิ่นเป็นราจังซี่หน่วยเพิ่นยัง ใหญ่ไปเรื่อยบ่ครับ
คันใบจั่งซี้ก็ใหญ่ไปเรื่อยค่ะ
โอ้
คือใบเพิ่นเขียวอยู่มันก็ใหญ่ขึ้นไปเรื่อย
ว่า ง่ายๆถ้าได้เป็นหน่วยแล้วก็คือหน่วยก็สิใหญ่ไปเรื่อย
ค่ะแต่อย่าให้ขาดน้ำ
ครับ เพราะว่าเชื้อรานี่เพิ่นสิลง ใบ
ค่ะ
เรื่อยเนาะ
จ้า
หน่วยก็สิใหญ่ไปเรื่อยคือจังซี่เด้อครับเด้อถึงใบนี่สังเกตเบิ่งนี่ใบเพิ่นก็เป็นอยู่เรื่อยๆเนาะ
แม่น
เนี่ยครับใบก็เป็นอยู่เด้อแต่ว่าหน่วยก็เพิ่นบ่ได้ลงหน่วยบ่เอ้ย
บ่จ้ะ
โอ้ เอา น่าสนใจง่ายๆเดี๋ยวสิขออ่าน เบอร์โทรนะครับช่องทางการติดต่อเฟซมีบ่ครับ
ค่ะ เฟซกับมิ้วณัฐมนปางสุข
ครับ
ค่ะค่ะ
เพื่อพี่น้องผู้ใดอยากมาเยี่ยมชมนั่นแหละเนาะ
จ้า
ครับอยากมาซื้อนอหรือว่า มาซื้อกล้วยน้ำพี่หมิวนะครับเอาโอเคมื้อนี้ขอบคุณครับเลยครับ
ค่ะ
ขอบคุณพี่หมิวณัฐมนที่ให้เยี่ยมชม นะครับแปลงกล้วย สวยๆครับพี่น้องเหมือนครับน่าสนใจดีนะครับเด้อลองปลูกเบิ่งครับเทื่อละเล็กๆน้อยๆคือไอ้เพิ่นว่าอย่าเฝ้าปลูกหลาย เห็นเขาท่าก็จังค่อยเพิ่ม นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าพอกันใหม่ครับพี่น้องขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ